เหมือนดูหนังเรื่อง Matrix นะฮะ
วันนี้รู้สึกชอบทรงผม
โหแม่งดูแบบ professional สัสๆแล้วอะ
เล่นสั้นๆมากเที่ยววันนี้ สามสี่ ชั่วโมงกูไม่ได้ลุกไปเยี่ยวเลยไอ้สัตว์
โคตรดี
ตลกสัตว์
มันแค้นดีผมสะใจดีผมชอบ
ตั้งแต่ดูโชว์มาไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนเลยบนโลกใบเนี้ยไม่เคยเห็นใครรักสปอนเซอร์ขนาดนี้มาก่อนเลย
มันร้อยเรียงเรื่องอะและยิ่งเหมือนเราเป็น comedian ด้วยกันอะมันมีหลายช็อตที่เราแบบโหนับถือเลยอะ
ทำให้เรื่องจริงมันดูไม่จริงทำให้เรื่องไม่จริงมันดูจริง
ไอ้เชี่ยมันร้อยเรื่องแบบแม่งดีมากเลยเว้ยไอ้การร้อยเรื่องของมันอะกูแบบโอ้โหประทับใจแล้วกูชอบสุดคือตอนพี่บอยโกสิยพงษ์เพราะกูไม่แน่ใจว่า อันนี้เตรียมหรือจริงหรือเตรียมอะ
เรื่องการ ปรบมือเรื่องการให้กำลังใจมันมีความหมายนะแล้วก็กวนตีนด้วยครับ
เรื่องที่พี่บอยขอโทษ
หวังว่าจะได้เห็นลินินในใน ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ในลีกที่ทำให้คนได้มีความสุขกันทั้งประเทศนะครับผม
ชอบมากเวลาที่มันแย่มากๆแต่มันก็ยังตลกได้ตลอด
รักมากและก็จะตบมือให้เสมอตลอดไปเช่นเดียวกันครับ
ขอให้นี่เป็นจุดเริ่มประวัติศาสตร์จริงๆ
ทำดีทำต่ออย่าหยุดทำ
มึงแม่งเก่งว่ะ
สร้างอะไรตลกๆให้เราดูต่อไปเรื่อยๆครับ
เก่งนะไอ้เหี้ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเก่ง